สวัสดีนะครับ นักเรียนทุกคน ครั้งนี้นะครับครู Noppadon Jatupaiboon ก็จะมาเนื้อแนมเนื้อหาวิชาการออกแบบผลิตภัณฑ์ ให้นักเรียนฟังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม มุมมองภาพและการแสดงผล ซึ่งประกอบไปด้วยเรื่องต่างๆ ดังนี้นะครับ เรื่องที่ สามจุดหนึ่ง มุมมองมาตรฐาน เรื่องที่ สามจุดสอง การเคลื่อนมุมมองรอบโมเดล เรื่องที่ สามจุดสาม การเคลื่อนมุมมองแนวราบ เรื่องที่ สามจุดสี่ การขยายมุมมอง เดี๋ยวครูจะสรุปสาระสำคัญของแต่ละเรื่องให้นักเรียนฟังนะครับ เรื่องที่ สามจุดหนึ่ง มุมมองมาตรฐาน การทำงานกับโมเดล สาม มิตินั้น จะมีมุมมองที่รอบด้านแตกต่างจากโมเดล สอง มิติ ดังนั้นเพื่อความเหมาะสมกับการดูโมเดลแต่ละมุม โปรแกรม SketchUp มีเครื่องมือมุมมองกล้อง ซึ่งจำลองมุมมองเหมือนอยู่ในสภาพแวดล้อมของชิ้นงานจริง เรื่องที่ สามจุดสอง การเคลื่อนมุมรอบ การเคลื่อนมุมมองรอบโมเดล เครื่องมือเพื่อการแสดงผลในรูปแบบต่างๆของโมเดล สาม มิตินั้น จะมีการเคลื่อนที่มุมมองโดยการใช้เมาส์คลิกเครื่องมือที่ Toolbar หรือใช้แป้นพิมพ์ร่วมด้วย ดังนี้ การเคลื่อนมุมมองรอบโมเดล Orbit มีไว้สำหรับการหมุนมุมมองรอบชิ้นงานในลักษณะการโคจรรอบๆ เรื่องที่ สามจุดสาม การเคลื่อนมุมมองแนวราบ การเคลื่อนมุมมองแนวราบ Pan ใช้สำหรับการเลื่อนมุมมองแนวราบ โดยไม่หมุนมุมมอง จะเห็นได้ว่าหน้าที่ของ Pan และ Orbit นั้น เป็นการจัดการมุมมองชิ้นงานที่ต่างแนวกัน แต่ต้องใช้คู่กันเสมอ เรื่องที่ สามจุดสี่ การขยายมุมมอง การขยายมุมมอง ซูม เป็นเครื่องมือจัดการมุมมองที่มีหน้าที่สำคัญ คือการย่อและขยายมุมมองเพื่อทำงานกับชิ้นงานในระดับภาพรวม หรือในรายละเอียดย่อยๆได้ อันนี้นะครับก็เป็นการสรุปสาระสำคัญของหน่วยการเรียนรู้นี้ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมให้นักเรียนไปศึกษาต่อได้ในใบความรู้วิชาการออกแบบผลิตภัณฑ์สำหรับครั้งนี้ครูก็ขอจบการแนะนำเนื้อหาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ